เอาแล้วครับ
ไอ้
นี่เราจับตัวมันได้แล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันหักมันหัก
จะได้
การ
เออ ไปไปซะ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมา
เบิ่งกันพี่น้อง
เอาไม้แรก
คือ เดี๋ยวมันออกแต่หัวค่ำ
ไม้ที่หนึ่งเป็นยังไง
มันออกตะเวนครับพี่น้อง
กับแก้มไหมครับ กับแก้มไหม
ของหวานของหวาน
ของหวาน กับแก้ม
ว้า ไม้เจ้าเหรออีเวิร์ดน่ะเออแม่ไม้โหดเลยวะ
ไม้สุดท้ายไง ของหวานต่อครับ ของหวาน
ฮะ
ฮะ
ตกตก
ยัง เอาละบ่เอาละบ่ เอาละบ่
บ้า คือเป็นซีรีส์แต่ว่าไม่นี่ไหม
วางสั้น นี่นี่ เอาเสียงยังกกก
ฮะ เสียงโคตรหล่อเนี่ยตกใจเบิด
เฮ้ย
เรื่องอะไร
ยินเสียง โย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  เงียบไปเลย เงียบเงียบ
ดีนะเหยียบของ
มือน่ะนะมากับมิ้นนี่ครับเบิร์ด มือเขาเนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่ก็พระท่านพลาดอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีถูกแล้วเนี่ย โดนสองตัวนั่นแหละหลังนี้เนี่ย
ของเชียร์ของเชียร์ นิ่งนิ่งนิ่ง อู้ดู ลมลมลม
ลงไม้เขาทำไม
นิ่งครับ
หักไม้เขาทิ้งอยู่
หนีบ่พาน สรุปแล้วรอบนี้ยังไม่ได้ มันจะมีโตครับ ยังมันมีผลงานครับ
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ
หาย นี่ไม้ดิดินยกยกดิ
เอาไปไกลเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ถามว่าดินนี่พอเห็นเลย
หมานหมาน ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
นายพานนายพาน
ใส่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบอร์
ดินยกยกอยู่
เอาละครับตอนนี้ได้คิวตอนนี้เรา
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
อาจารย์เบิร์ด
ไงเขาบัดพุ่นมาอยู่นี่
เออ
ตัวใหญ่บ่
ดีนะมันมาเข่าหู้
เจอแล้วครับ โอ้โห
อ๋อ
ไงวะ
ใหญ่บ่เอาเบิด
เบลเลอร์เลยครับ
เอาแม่แม่มันขาดดิ
เดี๋ยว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 
อุ้ยมันหลามาไกลวันนี้ด้วยเลย
ตอนนี้เราเปิดโพงมาแล้วครับ
บาตัว
ปาติโถ
ปล่อยแมว
โอ้ยไม่เกี่ยววะ
ยัง
ฮะเกี่ยวไงวะ
มันร้อน
เอาเลย
ไอ้ที่มันร้อน
โอ้
มาแล้วครับโอ้ยตอนนี้เราเราได้แล้วครับ
ลวดน้อยบ่ ลวดน้อยบ่
ตัวเบลเลอร์เลย
ลวดเส้นเล็กบ่
บิดแค่
เออ ตัวเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูนเจ้าต้องจกเอาหางกันวะ
เอาแล้วครับ
ไอ้
นี่เราจับตัวมันได้แล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันนี่หักมันนี่หัก
จะได้
การ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
แหม บะเอฟเลย
ตัวยังใหญ่เลยครับ
ครับ
ปาติโถ
นี่
วันแมว
อ่ะ เชือดดิ มันยังบ่ใจ
ดึงดิจับคอดึงหางเร็วๆ
เดี๋ยวมึงก็จับหางดิ
จับคอดึงหางจับคอดึงหาง
มันดิ้นขนาดนี้มันก็ต้องจับเออ
ดึงดึง ดึงไปให้มันลั่นลั่นควับ
อืม
ปิดชีพปิดชีพ
อืม
เอาเอาอย่างนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้
เอาเอาแล้ววะ
เอาละครับ
เอาครับตัวแรกผ่านไป
หันนะ
เว้
โชว์โชว์โชว์
ย
นี่แหละครับ
อายุมันหายไปใส่
มานครับมานมาน
เอฟเลย
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ
แนวหาบ่วงหาบ่วงมาพ่อ
้
หาว่าพ่อว่าบางหันเนี่ย ฮะ
ถ้าบ่ดินยุกยุกนี่ก็ได้
โอ้
ไอ้ไอ้นางมองหายบ่วงหายไป
นี่ครับ
นี่
ใส่วะ
บ่วงหายหมดงานไม่เห็นตอนแรก
อ่าบอกหายก็เลย
เอาแค่นี้ครับ
เอาละครับ
บอลในไทยที่แรกบอลในมั่นใจนะ <laughs> อย่ามันแห้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่แหละครับ
อือเจ็บเลย
อยู่ใส่ล่ะ
นี่ครับ แต้มแรกแต้มแรกตัวแรก ของรายการวันนี้ครับ ตอนนี้ครับจักโมงเอง
โอ้ขันบ่มาขันบ่มาอย่างนี้สิทธิ์หลุดด้วยนี่ตัวใหญ่ป่านนี้
ห้าโมงครับ ห้าโมง รวดหน่อยวะ
ลวดขาดก่อนเลย
ตัวเบลเลอร์เลยครับ
โอ้ครับ
อืม
หนูเถา
เฮ้ยบักใหญ่เลยว่ะ
รอลุ้นกันอีกครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่เลยครับ
เหลืออีกสี่หาลังครับ
หนูหรือหมูครับ หนูหรือแมว
นี่ ครับ ได้ครับ เเจอผ่านต้น
เออ
บ่วงกับ
ตัว
พ่อลมหัวนี่เนาะ
ป้าหลามมาไกลเติบเลย
เนื้อมันตัวใหญ่
เนี่ยมีหูอยู่หันพอดี
กองนี่มึงลากไปนู่นถึงนู่นได้ไงวะ
มันน่าสิเต้นลงเด้งลงเด้งไปแล้วมั้ง
ใส่พุ่นมาโตพี
ว่าสันเน้นกันจะมานี่นะนี่ มุดเข้าไปนี่
ไม้ซะยาวแท้
อันนี้มันนี่อันนี้มันสั่นเด้มันได้ลากไปได้ คันคันคันซ้ายลวดมันยาวมันสิของนะอันนี้มันสั่นนะ
อืม มันนำเนอะไป
อ่ะนายพรานน้ำก็ดูว่านี่
เป็นได้
ตาฟัง
ช่วงนี้มันออกมาแล้วบ่ ที่ดีคือเขาอยู่
ลือลือ
มาเด้อมาเด้อเกาไอ้เกาไอ้
นิ่งครับนิ่ง
เงียบกริบ
มาผ่านเลย
นิ่งนิ่ง นิ่ง อ๋อมีสองไม้แบบ
สองสาม
โอ้โหแบบเอียง
สวย
จำปลาได้บ่แบบนี้
อืม
ใหญ่บ่
ปลาปลาไปไปแกแกได้วันนั้นเท่านี้ไหมพี่
โอ้หลังๆยังทันเฉยเลยอยู่ทางไหน
อืม อืมตัวเล็กกว่านี้ ป่าที่ได้ตัวเล็กกว่านี้
ไม่ใส่วะอีเบิร์ด
ฮะ
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
บ่
ข้างอย่างกับไอ้นี่เห็นไหมเนี่ย
บ่เอาบ่เอา
ว่าลงนี่ปุ๊บเลยดิ
มุดออกแปลวปั๊บ วันนี้หัวปลา
เออนี่มันหัว มันหัว มันหัวปลาดุกหรือมันหัวงูเหลี่ยมนี่ไงวะ
หัวปลา
หัวปลา
ปลาดุก ผ่านผ่านเบิร์ดครับ ฝั่งนี้ผ่านเบิร์ดเป็นคนใส่
มันผ่านได้อีเบิร์ดทางนี้ก็
อะไรวะ
อยู่ไสไหม
ไม้อยู่นี่แก ว่าหาหลังอยู่เนี่ยใจวะ
หาบ่เจอ
ไม้มองนึงไอ้พ่วงอยู่มองนึงดิ
นี่ไม้
เอา
บวง
เออเหมือนมีไม้ห้าห้าบ่วงมาพอเนาะ
บวงไปใส่ละ เนี่ยบวงหาย
ไม่ใช่มันลากไปแล้วเหรอ
นี่เด้ เสียบกี่ได้นี่
โว้ยใส่
อ๋อเว้ยบ่วงอยู่นี่
ใส่ไปมองนึงไปหามองนึงหาขวางเลย
<laughs>
ทางงามๆนี่นะคือว่าใส่นี่
ทางด่วนเลยครับพี่น้อง
โอ้ได้
ส่วนมันไม่มี
ทางเดียวกัน
นี่เนี่ย
นี่เป็นเปลี่ยนโอ้ เส้นเดียวกันเลย
อืม
เอานี่ของไผ่สันนี่ ของเฮาตัวนี้บ่
เนี่ย
ไหนไม้เจ้าหลังนี้
ฮะ
อันนี้เหรอไม้
เออ
เอาใส่นี่แต่ไม้นี่
เออ
โอ้
เนี่ยมึงแก้ดิ
นี่ดิเจ้ามันมาใส่นี่ก็ได้เหรอ
มันชอบติดเอง
ฮะ
มันชอบติดเอง
ถ้าบ่เลียวเห็นก็บ่รู้ <laughs> อยู่
เอาหน่อไม้เปล่านะ
เอาละครับพี่น้อง ยามรอบสองครับรอบ รอบค่ำครับเนี่ย รอบดึกรอบดึก
เอา
นี่นี่นี่
ยังไม่ถึงเลยครับ
อ่ะ เอาละบ่
นิ่งเดี๋ยวนิ่ง
ที่ส่วนมันนี่ดีว่าแย่งไฟใส่จริงๆมาเนี่ย
บ่เข้าไปเลยเหรอ
ไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ยำก็ว่าเขาไปยำแม่แย่งไฟใส่จริงๆเลย
ดูผมเป็นไงวะ ยังไม่ผ่านหรอก
ข้าขวางเมน โดนไอ้นางวางยาได้ไฟไม่มี ดวงดวงเดียววะ เปิดมา
เอา
เอา
นี่
โอ้เอาคันหน่อยมาบ่ดัง
เออ
เอาคันหน่อยมาแต่ว่าเอาไฟมาใส่
เยี่ยมใส่ขั้นนั้นแต่ว่าเอาเอาขั้นเออไม่อีกขั้นนึง
ปลาคนไทยคนนี้เนี่ย
นี่ฟักอีเลือดแบบนี้เห็นบ่พี่
ตายแดงตัวนี้ว่าตายน้ำตัวนี้ เกิดครับช่างตัว
ฮะ
ยัง
มีจุด
อุ้ยนั่นเหรอวะ
เสียบลงเลยล่ะ
เจ้าครับ น้องมีกระดิ่ง น้องมีกระดิ่ง
ไม่โดนเหรอ
ทีมงานเสีย
ไฟแจ้งเลย
ดีดครับพี่น้องดีด อ๋อนี่ก็ดีด
อันนี้ก็ดีดป่ะ
เออ
แสดงว่ามันมานี่มานี่เด็ดเนาะ
สงสัยไงครับตัวนี้
โว้ยนี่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 มาใส่ยังไงบ่วงใส่ยังสิ
ยีร่างกายให้เดียวนี่
ออกมาอีกจังน้อยวะ
ไว้คนใส่ละมึงเนอะอยู่คนใส่
ทำไม โอ้น่าได้ว่ะ อุตส่าห์มัน อุตส่าห์มันผ่าน เข้ามา
ดีดีแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ผีทางไหม ต้องใส่ แม่พญามันเลยนี่ แม่ตัวโปมันเอาเขาไปอีกดีกว่า
เฮ้ย
ลุ้นน้ำกันครับรอบสุดท้าย
เอา
ลำเพลิน
มาลำเพลินอะไรอย่าเข้ากล้องนี่ ฮะ มันจะเข้ากล้องนี่แม่ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ่าจานเบิดได้ที่อยู่ หลงทาง
ขนาดปลาทำอย่างนี้งงฮะ
พระเอกหมอลำเฮาหลงทางพี่น้อง
เอาแล้วอันบ่นี่
รอบสุดท้ายนะครับพี่น้อง
จังหวัดลำเพลิน
อืม ลำพินลำพินอันนี้พิน
นั่นละ เสียงพิณอะจังหวัดลำเพลิน
ได้จังโตปะเนาะ
ไปนะเขาว่างนะเขาว่างนะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตาม
ไปไปไป
ลาอุพ่อตายบ่ายเบา
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เซียงเมียงครับเซียงเมียง Channel โอ้บ่ติงบ่ติง ฮะ
เสียเว้ย
ห้อยห้อยห้อย
เอาเอาเอามามามา
ตัวกันแล้ว
บงเสียบงเสีย
เอา
ไปทางไหนไปทางไหนคิดว่า
ทางไหน
โอ้ยเด้
เว้ย
โอ้ โห
โอ้ยเอา
บักขำเว้ย
ตัวกัน
ยังไม่เห็นอยู่กลางห้างนี่แหละ
เคลียร์กันอยู่ฝั่งนี้
บอกบ่วงเสีย
แม่มันอยู่กลางห้างนี่
หลังอยู่นั่นเอาหรือเปล่า
ชอบพี่ร้อนกันแล้ว
โอ้ยไปเด้
เอ๊ะไม่ใช่อ๋อนู่นนู่นบองนู่นนี่หว่าที่มันสองทาง
ไม่ได้เฮ่แล้วครับพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าดักสองทาง
เพกหมอลำตัวครับ
แด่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 
แค่นี้สิได้เยอะตัวเนาะ
โอ้ยเลยนะคนนะคุณมุนมาหาหมอนนอนแต่เมียจะของไปเที่ยวจอบเมียเพิ่น ลาไม่เอ้ยเดี๋ยวกูตัว มันจันผีนี่ที่เราอยู่หามึงเอ้ย
สองทางไม่ได้เตะเลยเฮีย
สองทางยังอยู่ ยังอยู่ทั้งสอง
เอาอีกแล้ว
เตะเหมือนเดิม
เออ
เตะสองเลย
เฮียเตะสองเลย
อือ
เตะสองเลย
อะไร
ผ่านผ่าน ไปไปถอนถอน
ไม่รู้หน่อยบ่
มันพลาดเหรอ
โอ้ยเหี้ยพับซะขนาดนี้มึงว่าน้อยไหมล่ะ
หนูใหญ่หนูใหญ่ หนูเถ่า
โอ้ ห่วย ครับซะขนาดนี้
พับด้วยวะ ที่ได้ทีแล้ว
เดี๋ยวยังไม่แก่แค่นั้นหนูนะ
เอา เจ็บเจ็บ โอ้โอ้อันนี้ก็ผ่าน
ร้านหนูนะ
ผ่านอยู่
ได้ไปเอา
นี่ก็ผ่านเอามาแล้วเอามาแล้ว
อันพูดออกมาแล้ววะ
เอามาแล้ว
โอ้ยตัวเดียวอีเดียวเดียวเดียวเนี่ย โอ้ยว่านายเดี๋ยววะ
สรุปสรุปยอด ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง
พี่ว่าใส่ซอพี่
ตัวเดียวตั้งแต่หัวค่ำหมดแล้วครับ ดีนะตัวใหญ่ ใส่ผักหลายๆครับพี่น้อง
แต่ภาคสวนหนึ่ง
น่าสิมาใส่จังมาแต่งไหม โอ้ยบ่อยากสิพากเลยว่ะ
อืม
คิดแผนเลย
ไป
คิดคิดไปคิด
ปิดคลิปปิดคลิป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ
บ่หมัน
มันอยู่มันอยู่
รอบหน้าสิพาไปใส่ยังว่ากันไหม
อืม รอบหน้าไปหาปลา